ขณะนี้เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงโรงหน้าโรงเรียนบ้านสันกอง
เอาเอาน้ำเงี้ยวมาถวายเลยครับ
นะครับหน้าโรงเรียนบ้านสันกองแล้วนะครับตอนนี้นะครับ หลวงตาท่านยิ้มนะครับ สาธุสาธุครับผม มาถึงหน้าโรงเรียนบ้านสันกองนะครับในขณะนี้นะครับ คุณแม่ยกขึ้นแล้วครับ อันนี้ถวาย อ๋อสาธุสาธุครับผม ในช่วงพักเที่ยงนี่ให้ญาติธรรมรอ รอไปก่อนนะครับใช่แล้วครับผมอ๋อ ช่วงพักเช้าช่วงเที่ยงนี่ต้องรอไปก่อนเดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้าทราบเราจะแจ้งนะครับ ให้ถึงให้ใกล้เวลาก่อนนะครับช่วงนี้ นะครับ แต่น้ำไหมคุณแม่แต่น้ำไว้ก่อนครับ คุณพ่อแต่น้ำก่อนแต่น้ำก่อนอ่าแต่น้ำให้ท่านรับก่อนนะครับ สาธุสาธุครับ อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณยายคำนะครับ อ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณตั้มนะครับยายคำท่านบอก ขอบคุณมากครับผม อ่าสาธุสาธุครับผม อ่าหลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยนะครับ อ่า หลวงตาถามว่าโทรศัพท์ถวายไหม <laughs> โทรศัพท์เออถ้าไม่ถวายอย่ายกโทรศัพท์ขึ้นนะครับ เออ ท่านไหนไม่ถวายโทรศัพท์อย่ายกขึ้น <laughs> หลวงตาบอกว่าโทรศัพท์ถวายไหมนะครับ <laughs> เก็บไว้นะครับเก็บไว้ อ่าถ้าท่านไหนถวายนี่หลวงตาเอาไว้เลยนะครับ <laughs> โทรศัพท์ <laughs> เอออย่ายกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ สาธุสาธุครับผมหลวงตาท่าน เอ่อ ยิ้มนะครับเนาะท่าน หยอกพี่น้องนะครับ พี่ๆท่านยกโทรศัพท์ขึ้นด้วย สาธุสาธุครับผม นะครับสวัสดียามเช้าครับผม เช้าของวันที่สิบสามนะครับเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ด้านหน้านี่มองไปพี่น้องญาติธรรมจะเยอะ นะครับเริ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นทางนะครับเนาะ มุ่งหน้าอำเภอแม่สายนะครับจะถึงจุดไหนรับชมไปเรื่อยๆครับญาติธรรมเนาะ อ่าผมจะไม่แจ้งล่วงหน้า อ่าจะแจ้ง อ่าเฉพาะที่ต่อวันต่อวันนะครับให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับให้เป็นข้อมูลที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าติดตามไว้ได้เลยแต่ผมจะแจ้งตามจุดนะครับ ว่าตรงนี้หมู่บ้านอะไร นะครับไปเรื่อยๆนะครับ หลักกิโลที่เท่าไหร่ ทางหลวงหมายที่เลขเท่าไหร่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับ
อันนี้อะไรนี่หลวงตา เอาหลวงตาเอาดูหน่อยนะครับ อันนี้อะไรข้าว
อ่าเป็นข้าวค่ะ ข้าว เป็นข้าวเป็นขนม
ข้าวเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดู
เอาข้าวเหนียว อันนี้เป็นผ้ากับดอกค่ะ
ไม่มีปัจจัยเนาะคุณแม่เนาะ
ไม่อันนี้
ไม่มีปัจจัยไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตาขอดูก่อนครับหลวงตาขอดูก่อนขออนุญาตดูก่อน
เป็นดอกค่ะ
อ๋อนี่ลอตเตอรี่อันนี้หลวงตาไม่เคาะนะครับเก็บกลับเลยนะครับ
อ่า เก็บไว้เก็บไว้คุณแม่
สาธุ
ลอตเตอรี่หลวงตาไม่เคาะนะครับ อ่าแจ้งญาติธรรมนะครับลอตเตอรี่นี่ ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเด็ดขาดเลย อ่าลอตเตอรี่หลวงตาไม่เคาะไม่เหยียบให้นะครับเครื่องรางของขลัง เก็บได้เลยนะครับญาติธรรมท่านไหนได้ได้ดูผมนะครับ อ่าซึ่งหลวงตาท่าน ไม่ได้ยึดติดสิ่งนี้นะครับ อ่าหลวงตาท่านเน้นการปฏิบัติ นะครับ สาธุสาธุครับผม เมื่อกี้นี้เหมือนเหมือนกับหลวงตาท่านรู้นะครับท่านให้เปิดดู นะครับ ตัวเล็กท้องหนึ่งเนอะตัวเล็กมีคนท้องหนึ่งคนข้างหน้า อ่า เตรียมพร้อมเลย นี่ อ่า อันนี้ลูกลูกชายพี่มิมี่นะครับ อืมใน นะครับกี่คนพี่ อ๋อท้องสองคน สองคนในตัวเล็กท้องสองคน อ่านะครับนี่เฉลี่ยกันนะครับ อ่าเหมือนกับหลวงตาท่านรู้นะครับ เราเราเก็บไว้นะครับเป็นลอตเตอรี่นะครับเนาะผมอยากแจ้งนะครับมันจะเป็นบาปนะครับ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเราด้วยนะครับเนาะก็อยาก อ่าอยากจะให้ได้ทำได้ ได้ฟังผมแล้วนะครับได้ ได้รู้นะครับว่าข้อวัดปฏิบัติของท่านนะครับเป็นเครื่องรางของขลังนี่ท่านก็ไม่เคาะไม่เหยียบ เป็นเสื้อผ้าเป็น อ่ายังไงล่ะ เสื้อผ้าท่านท่านก็ไม่เหยียบนะครับได้ทำเนาะท่านจะเคาะ สิ่งของที่เรานำมาถวายเคาะหัวให้พรเรานะครับ อ่า ผ้านี้ถวายไหมพี่สิ่งของที่ถวายยกขึ้นนะครับสิ่งไหนที่เราไม่ถวายเอาวางลงนะครับ อ่าสาธุสาธุครับผม นะครับ อ่า ถ้าอำเภอแม่ฟ้าหลวงเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับดอยตุงเนาะแต่ท่านไม่ได้เลี้ยวนะครับ อ่าอำเภอแม่สายตรงไปนะครับ
สาธุสาธุหลวงตา ป้าแตนค่ะหลวงตามาจากลำปางค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะหลวงตา ค่ะ
ปัจจัยนะครับ เอ้าครับผมพี่ เอฟ ซี ขอบคุณครับขอบคุณครับที่พี่ๆท่านให้ขนมมา ผมก็
อีแตนอีแตน
อ่าผมก็จะให้คุณแม่ท่านได้ ได้แจกพี่น้องของเราตามถนนหนทางไปเป็นบุญต่อบุญไปเรื่อยๆนะครับ อ่าบุญต่อบุญไปเรื่อยๆจะได้บุญกันเยอะๆนะครับเนาะ ผู้ให้ก็จะได้บุญผู้รับก็จะได้บุญนะครับ อ่าพี่ๆท่านได้บุญนะครับได้นำมาให้ผมผมก็อยากได้บุญด้วยผมก็แบ่งแจกไปอีกนะครับเนาะเป็นบุญต่อบุญไปเรื่อยยาวๆไปเลยครับ อ่า จะได้เยอะๆครับเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ๆที่ท่านนำขนมมาให้ นะครับ บุญต่อบุญไปเรื่อยๆนะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งครับทางหลวงหมายเลขหนึ่ง อ่าคุณพ่อท่านบอกว่าเคาะหัวรถน้อยนะครับ หลวงตาท่านเคาะแต่หัวคนนะครับ เคาะแต่หัวพี่น้องเรา อ่าแม่สายยี่สิบกิโลนะครับ ยี่สิบหลวงตาครับผม แม่แม่สายยี่สิบครับ แม่สายยี่สิบกิโลนะครับ หลวงตาท่านรู้นะครับยายทำ ผม เนี่ยเมื่อกี้นี่ท่านไม่ได้มองก่อนนะครับผมสังเกตหลายรอบแล้วนะครับเวลาเดินกับท่านเนี่ย เวลาท่านขนาดท่านง่วงเนี่ยท่านเดินก้มหน้า แต่ท่านรู้ได้ยังไงว่ามันจะมีหลักกิโลในช่วงนั้น เวลาท่านธุดงค์ไปถึงปุ๊บ ท่านจะเอะเอะใจหรือว่าชะเง้อดูนะครับสังเกตดูนี่อย่างเมื่อกี้เนี่ยท่านเดินเตลิดแล้วนะครับท่านเดินเตลิดแล้วแต่แต่ทำไมท่านถึงรู้ว่ามีหลักกิโล นะครับเมื่อกี้นี่ ผมผมเคยสังเกตท่านหลายรอบแล้วนะครับหลวงตาท่านท่านเหมือนกับท่านรู้นะครับ ท่านเดินเตลิดหลักท่านบอกว่ากิโลนะครับผมบอกว่ายี่สิบโลครับ แม่สายยี่สิบโลนะครับ นะครับ ก็นะครับเนาะเรื่อง ที่บังเอิญบังเอิญนะครับญาติธรรมก็ได้เห็นได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับทางช่องตั้มดั้มซิ่งนี่ครับโดยที่ว่า เนาะอย่างอย่างพี่น้องคงจะเห็นด้วยกันนะเมื่อกี้นี่แต่ผมมองไปแล้วว่าแม่สายยี่สิบโล กับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม